ไม่ใช่ทองไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็วันนี้เป็นเรื่องที่นำตัวของผู้ต้องหา เอ่อของ สองคนที่ทำการปล้นทรัพย์ นะครับ ทีมงานของท่านผู้กำกับ สามารถจับกุมตัวคนร้าย ทั้งสองคนได้พร้อมของกลาง
ครับเนี่ย
ก็ก่อเหตุที่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชี้แจงซอยสิบสี่มั้ง
กลางซอยวีซี
ซอยวีซี
มันเป็นเรื่องเข้าใจกันผิดครับทะเลาะวิวาทเรื่องทะเลาะวิวาทเป็นเพื่อนผมมาก่อน มีเพื่อนเป็นเพื่อนผมมาก่อนครับ ทะเลาะกันอยู่ที่วอล์กิ้งแล้วตอนตีห้า เที่ยงคืนทะเลาะกันอยู่วอล์กิ้งแล้วแล้วท้ามาตีกันอยู่ที่ซอยเขาเป็นเพื่อนผมมาก่อนครับ ตีกับผมเสร็จปุ๊บแล้วเขาวิ่งหนีไปครับ แล้วปรากฏว่าหันไปเห็นทองกับโทรศัพท์เขาวางอยู่เขาวิ่งไปหนีไปเลย
อ่าแล้วทองก็อยู่ในคอทำไมมาอยู่ข้างนอกได้ครับ
ทะเลาะคนมันชกกันครับพี่
ไม่ขาดด้วยนะทำไมทองไม่ขาดล่ะครับ
อันนี้ผมไม่ร้านข้างๆครับ มันไม่น่าจะเป็น ปล้น เรื่องปล้นได้ครับน่าจะเป็นทะเลาะวิวาทมากกว่าครับ
อืม
เนี่ยแต่ผมอ่ะเป็นคนเข้าไปห้าม เรารับ
นะก็ตอนนี้ก็มีแค่หนึ่งจับกุมเราได้แล้วก็มีของกลาง นะเรื่องการสู้คดี
ไอ้ที่วิ่ง
อันนี้อันนี้